เข้าสู่เดือนสิงหาคมกำลังอยู่ในช่วงที่ทุกฝ่ายจับตาไปที่คดีของเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีจะหลุดจากตำแหน่งหรือไม่ภายหลัง 40 สว ยื่นคำร้องให้ตรวจสอบกรณีการแต่งตั้งพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีจนเป็นที่มาของการรอฟังคำตัดสินในวันที่ 14 สิงหาคม แต่หากโฟกัสไปที่คดีของเศรษฐานาทีนี้คีย์แมนในรัฐบาลรวมถึงคอการเมืองจากหลากหลายสำนักยังประเมินแนวโน้มว่าจะอยู่ในทิศทางบวกให้กับพรรคเพื่อไทย โดยเฉพาะเอกสารคำแถลงปิดคดีของเศรษฐาที่ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญตั้งแต่วันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมาก็มีหลักใหญ่ใจความสำคัญอยู่ที่การอ้างถึงบันทึกการประชุมของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเมื่อปี 2560 ที่มีชัยฤชุพันธ์เป็นประธานในเวลานั้นมีการถกเถียงถึงการตีความบทบัญญัติมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 แห่งรัฐธรรมนูญที่ให้รัฐมนตรีต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์มีพฤติกรรมทางจริยธรรมที่ดีซึ่งมีชัยระบุว่าในเรื่องการขาดคุณสมบัติต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ซึ่งในกรณีของพิชิตที่ได้ลาออกไปก่อนศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องนั้นก็ทำให้พิชิตไม่ได้อยู่ในสถานะผู้ถูกร้องในชั้นศาลรวมถึงในสิ่งที่พิชิตยังไม่ได้ถูกวินิจฉัยโดยศาลรัฐธรรมนูญว่าเป็นผู้ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามหรือไม่ดังนั้นการตั้งพิชิตเป็นรัฐมนตรีโดยเศรษฐาจึงดำเนินโดยความสุจริตตามประเพณีและข้อพึงปฏิบัติทางการเมืองโดยสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแน่นอนว่าหากเป็นไปตามทิศทางนี้ก็มีโอกาสที่เศรษฐาจะประคับประคองเก้าอี้นายกให้อยู่รอดต่อไปได้ แต่ในช่วงที่มีการทำนายผลคำวินิจฉัยคดีเศรษฐาในวันที่ 14 สิงหาคมก็มีสัญญาณทางการเมืองอีกด้านเคลื่อนไหวออกมาเป็นระยะ โดยผูกโยงกับกรณีที่ศาลอาญายกคำร้องกรณีทักษิณขออนุญาตออกนอกประเทศไปพบแพทย์ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ส่วนเหตุผลที่ศาลไม่อนุญาตทักษิณครั้งนี้ก็มีตั้งแต่ไม่มีเหตุผลและพยานหลักฐานที่ชัดเจนถึงความจำเป็นและช่วงเวลาการเดินทางของทักษิณระหว่างวันที่ 1 ถึง 16 สิงหาคมก็เป็นช่วงใกล้กับวันนัดตรวจพยานหลักฐานทำให้กรณีที่เกิดขึ้นจึงถูกมองว่าจะเป็นการส่งสัญญาณไปถึงพรรคเพื่อไทยหรือไม่ เพราะหากวันที่ 14 สิงหาคมเศรษฐาไม่รอดคดีตามคำร้องของ 40 สว ย่อมส่งผลถึงเก้าอี้นายกต้องสะดุดลงทันทีและอาจรวมถึงการเปลี่ยนตัวนายกคนใหม่ซึ่งพรรคเพื่อไทยเวลานี้ยังเหลือชื่อแคนดิเดตนายกอีก2คนคือแพทองธารชินวัตรและชัยเกษมนิติสิริถึงแม้ที่ผ่านมาจะมีสัญญาณว่าแพทองธารยังไม่พร้อมในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีส่วนชัยเกษมยังมีปัญหาเรื่องสุขภาพเช่นกัน ทำให้เวลานี้เริ่มมีสัญญาณนอกสมการออกมาว่าหากมีการปรับสูตรการเมืองครั้งใหม่ต้องจับตาไปที่ชื่ออนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกพรรคลำดับ2ในซีกของรัฐบาลที่สำคัญหากฝั่งพรรคเพื่อไทยยังไม่พร้อมส่งชื่อแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีก็ต้องจับตาว่าจะถึงคิวอนุทินก้าวขึ้นเป็นผู้นำประเทศคนใหม่หรือไม่ เพราะสถานการณ์ทางการเมืองไทยภายหลังเปลี่ยนผ่านจากยุค3ป.เข้าสู่ยุคอนุรักษ์นิยมใหม่ก็มีขั้วสีน้ำเงินเป็นคีย์แมนสำคัญพร้อมกับชื่ออนุทินที่ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องในฐานะแคนดิเดตคนต่อไปในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีดังนั้นหากดิวหลักในการฟื้นอนุรักษ์นิยมให้กลับมาโดยที่พรรคเพื่อไทยเดินไปสู่เป้าหมายไม่สำเร็จก็ทำให้ดิวหลักอาจถูกเปลี่ยนไปจนทำให้ขั้วอำนาจสีน้ำเงินก็มีโอกาสขึ้นมาเป็นผู้นำคนใหม่ได้แน่นอน